สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ไปบ้านเจ๊ลอตเตอรี่นะครับพี่น้อง วันนี้วันที่ 16 กรกฎาคม 2567 นะครับ มื้อนี้ท่านผู้ชมนะครับผม จะมีเลขเจ๊สวนยางพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมานี่ เขาเจ้าถูก 503 นะครับ มื้อคืนโทรหาเพิ่นอยู่นะครับ มื้อคืนนี่ฝนตก เขาเจ้ายังทันได้มาพี่น้องนะครับ เช้านี้นะครับ จะไปฟังนำกันนะครับ จากนครพนม ย้ำตัวใดมาพร้อมนะครับ แล้วก็ยายน้อยพร้อมพี่น้องนะครับ ยายน้อยฝันแม่นนะครับ เลขปู่พร้อมท่านผู้ชมนะครับ ยายน้อยนัดบ่าวเฒ่าว่าเช้านี้พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ไป โทรหาเพิ่นแล้วนะครับ จะลงให้เอฟซีให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้เบิ่งพร้อมนะครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 เบิ่งท้องฟ้าท่านผู้ชม อยู่หน้าบ้านเจ๊ลอตเตอรี่นี่แหละ นี่แหละครับ มอเตอร์ไซค์คู่ใจเจ๊นะครับ เลขงามนี่พี่น้อง เพิ่นฝันว่าได้ขับแต่รถ จะบ่แม่นออกเลขมอเตอร์ไซค์นี่บ่ 5982 นี่นะครับ เบิ่งท้องฟ้าท่านผู้ชม ท้องฟ้ามืดครึ้ม แดดกะแดดอยู่ <laughs> เอา เดี๋ยวนะครับ
สวัสดีค่ะเจ๊
สวัสดีครับเจ๊
สวัสดีค่ะ
มาจากตลาดแล้วบ่เจ๊
หัวแต่เข้าบ้าน
หันหน้ามันเป็นนะเจ๊
ฮะ
หันข้างใส่กันได้เพิ่นว่า
หันหน้าบ่ หันหน้าสู่ได้มื้อนี้
หันหน้าสู่ เหลือหลายบ่
ประมาณ 60 กว่าใบหรือ 70 นี่แหละ
ประมาณนี้บ่ เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเบิ่งนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่า
ฮะ
อุดหนุน
มีหม่อง
ลอตเตอรี่ซอยเจ๊ก่อนนะครับ จะมีเลขมักบ่ เจ๊แล้วเหลือบ่หลาย เหลือประมาณส่ำนี้แหละ
ส่ำนี้แหละค่ะ
เห็นเลขมักเลยพี่น้อง
ตัวไหน
เอาพัดลมเฮาคือไอ้ลมจะบ่เข้ากล้องมาเจ๊ บ่เป็นหยังเจ๊ ฮ้อนบ่
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวพี่ปิดแป๊บนึง
นี่ครับ เห็นเลขจากซอยเจ๊แล้ว 173 973 นี่เจ๊ ตรงกับเลข ไอ้ตรงกับเลขธูปตัวนี้
เลขธูปใช่ค่ะบ่
เอาเจ๊นี่
ค่ะ
173 973 นี่ครับ
จ้ะ
ดึงมาเลย
มีอย่างละใบหนึ่งที่บ่าวเฒ่า
มาดึงมาเลยครับ 173
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใส่เจ๊เอา 973 ให้เอฟซีมันเบิ่งดูนี่ นี่ท่านผู้ชมตรงกับเลขธูปนะครับ เลขธูปจะเป็น 379 นะครับ เอาเจ๊นะครับ 73 เอานะครับ แล้วก็บ่าวเฒ่าเห็นนี่ครับ 937 นี่ 937 นี่ก็ตรง
โอ้
มาเลยครับ
เจ๊ก็บ่เห็นหู
เอาเลยครับ 37 นะครับท่านผู้ชม แล้วกันนี่ครับ 62 เก่านี่เจ๊เนี่ย 62 ผู้ใหญ่ใจดี ไอ้มื้อคืนนะครับ ที่เพิ่นส่งมาบอก 662 นะครับ
บ่ตรงเลย
เพิ่นว่า
มีแต่บักสอง
มีแต่ 62 เอา บ่เป็นหยัง เลขท้ายตรงเก่า 62 นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ 3003 มี 03 นี่เลขฝันบ่าวเฒ่านี่ เขาเจ้า ไอ้ฝันว่าผู้เฒ่าบอกว่าเลขออก 530 ตัวเก่านี่นะครับ 03 นะครับท่านผู้ชม แล้วกะ 861 เอามาเลยนี่เจ๊ 861 นี่ตรง 61 เลขสังคม
61 โอ้ นะครับ เช้ามีเต็มเลย พระเจ้าเอา
นะครับ
60
60 ก็มาเลยเจ๊ 760 ท่านผู้ชม 760
ขอแล้วล่ะ
เจ๊เอาไปวางข้างกัน บ่ต้องวางทับเจ๊ เออ วางข้างกันจะได้เอฟซีเพิ่นเบิ่งนำ
จะได้เห็นสามตัวนะ
แม่น ตัวใดอีกระบาดนี่ท่านผู้ชม
อันนี้ตัวเดิม
10 นี่ก็งามเจเนี่ย เออ เลขติดศูนย์นี่มักอยู่ เพราะว่าจากนครพนมนี่เพิ่น นี่ 810 นี่ 10
แม่น ติดศูนย์
6446 เอา
เบิดพอดีละเจ๊
ท่านผู้ชม
บ่เบิด
เมาเบิดก็เสีย
นี่
เสีย
ซอยเจเพิ่น
เป็นซอยค่ะแม่
หารางวัลไง สาธุเด้อปู่เด้อ สุขใส่ อยู่ใส่รางวัลที่ 1 ให้ลูกให้หลานเนี่ย เออ
เฮงเฮงสวยรวยรวย
แม่นครับผม
เฮงเฮง เออ รวย
ตัวใดอีกล่ะ
เด็ก 26 เบ้านะ
เอาเจ 26 นี่
เด็ก
26
เบิดพอดีละเจ๊
ขอบคุณค่ะ
เอาท่านผู้ชม ซอยเจเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่ได้ไปไสดอก
เออ อยู่นำกันก็ซอยกันล่ะพี่น้อง เจเราเหลือหลายอยู่นะครับผม บ่แน่เด้ หาบ่าวเฒ่าได้โชคไง
เนาะ
เออ สุขใส่เด้อปู่เด้อ สุขใส่ให้ลูกให้หลานแน่ ถูกรางวัลที่ 1 นี่จะทำบุญดอกปู่ <laughs> พี่น้องนี่ บ่าวเฒ่ามักชุดนี้ 73 973 นี่ 37 ก็มี 62 ท่านผู้ชม 03 61 นะครับ 60 10 64 46 แล้วก็ 26 เอา
ถ้า 00 ยังเบิดได้ งวดนี้บ่าวเฒ่า ที่เหลือแต่เลขเบิ้ลกับ
จักใบเลยเจ นับด้วยนะเจ
4 8 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24
เอา 74 มาเจ
เหลือใบเดียวทนๆ
74 ใบเดียว เอา เจ้า 36 หรือ 63 ตัวใดเหลือตัวใดละบาด
เหลือ 63 ชุดเดียวค่ะ
63 36
อันนี้เหลือสามใบ
เอา 99 ไปเจ เจ เอา 99 นี่ เอาชุดสองใบบ่ เอาแค่ชุดสองใบ เออ นั่นแหละ เพราะว่าชุดสองใบ เออ พี่น้อง เอา 99 เลขพ่อใหญ่สัญจรกัน เออ เลขพ่อใหญ่สัญจร แล้วบอก แล้วฝันว่าผีพระ
โอ้
เอาหนึ่งกบมาให้ เอาเต้าหัวให้กินแล้วว่า 99
หัว
เออ
หัวกับเก้า กบ
เอาจักใบก็เจทั้งหมดน่ะ
เอาเข้ามาเพิ่มอีกสามใบ 24 เป็น 27
27 ใบ
27
27 ใบว่ะเจ เอา
27 ใบ
อีกสามใบสิพอ
เอา 63 นี่ 36 มา 36 เนี่ยเอามานี่ เอามาลดนี่ อีกใบหนึ่งนี่ เอาซอยเจ๊เพิ่นไป
เบิดพอดี
ไล่ด้วยเจ๊ บาทนี่เป็นเท่าไหร่ เอา 36 มาต่อกัน
เออ แม่น
นี่
อีกห้าใบ
ซอยเจ๊พี่น้อง อยู่นำกัน
ห้าใบกับ 27 32
32
หรือไม่ก็นับใหม่
จังนับใหม่ประมาณ เอา เดี๋ยวเจ๊ เดี๋ยวผมนับให้ชัดเจนก่อนพี่น้อง 32 พี่น้องตรงอยู่นะครับ เอาซอยเจ๊เพิ่น เพิ่นจังบ่ได้ไป
ค่ะ มันมา
หลายนะครับ สุขใสเด้อปู่เด้อ เอาจากนครพนมเพิ่นย้ำมาแล้วบ่
เอา บ่าวเฒ่า
เออ
คือเก่า หม่องเก่าหม่องนี่ล่ะ
เออ ตัวใดเพิ่นย้ำตัวใดนี่ท่านผู้ชม
เก้า
จากนครพนม
เด่น 9 เหมือนเดิม
ให้เน้นที่หลักเก้าเลย
ให้เน้นที่หลักเก้า แล้วก็รองที่ 0 เหมือนเดิม
รองที่ 0 แต่ว่าเพิ่นย้ำมาคักๆ ตัวใด
90
บ่ หลักใดที่เพิ่นย้ำมางวดนี่
หลักเก้า
หลักเก้า
เก้า
หลักเก้ามาเลย
เก้า อย่าถิ่มอย่าป๋าคือเก่า
อย่าถิ่ม บ่าวเฒ่า อาเจหันมาพี้นะดีๆ เออ
ไม่ได้หัน นี่ ดูแต่ว่า
จังว่าคันบ่หันข้างใส่กันมันจังจะโชคจะหมาน เออ
เก้าคือเก่าบ่าวเฒ่า
เก้าคือเก่า
อย่าถิ่มอย่าป๋า ศูนย์ตัวรอง
ศูนย์ตัวรอง
แม่น
เพิ่นย้ำเก้าท่านผู้ชมนี่
อีหยังลอยมาล่ะบ่าวเฒ่าโอ้
นี่ครับ
36
บ่มันจะออกหรอบ่ 36
มันลอยมา
เอา 32 ใบพี่น้องมื้อนี้
จ้า
จะเหมาซอยเจ๊เหมือนกับจะโพดโพเดี๋ยวเอฟซีเพิ่นว่า <laughs> แบ่งให้ผู้อื่นนำแน่
บ่เป็นหยัง
90
ขอบคุณค่ะ
หลักเก้าเด้อพี่น้องเด้อ 90 95 97 แต่ว่าตัวรองคือหลักสอง
ใช่ ใช่
นะครับ หลักกะ เดี๋ยวย้ำอันนี้เพิ่นนำเจ
อันไหน
เอ ปู่ให้เจ๊มาเด้อพี่น้อง
อ๋อ
เอามา แม่น เอามาข้างกัน
เอามาข้างกัน
นะครับ ปู่ให้เจ๊มา 728 795 95 ก็ตรงกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ
แม่น
30 ก็ตรงกัน
แม่น
เดี๋ยวนะครับ ยายน้อย โทรถามเหมือนบ่แม่หมู
แม่นแล้ว โทรถามแล้ว
ยายน้อยเพิ่นบอกว่าปู่บอกมาตัวใด
ได้มาเหรอ
30
30 พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ สามตัวตัวใด
สามตัว 430
430 ปริศนาเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
คนอยู่สี่แยก คนอยู่สี่แยก เพิ่นบอกว่าเลขตัวนี้หาบ่ได้แล้ว เลข 30 นี่
โอ้ กันพร้อมเด้
เพิ่นก็เลยว่าตีเป็นสี่ เพิ่นก็เว้าหลายอย่างอยู่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นว่าเอา
สรุป
ตัวนี้ละ 430 30 ปู่ให้มาแล้วก็เจ๊สวนยาง
ได้มาแล้วค่ะ เจ๊สวนยาง
ตัวใดเจ๊สวนยาง
093 9060 ตรงกันกับนครพนมเลย
ว้าย คือตรงกัน ถ้าว่าแม่หมูว่า
เจ๊สวนยาง 093 เอ้า คือเป็นเลขไปตรงเลขดังเขาเจ้า 9060
ค่ะ 9060
เอ้า มันก็ตรงกับเลขดังเขาเจ้าอยู่พี่น้อง
อู้ แต่ เอา เพิ่นถูกเกือบทุกงวดเด้บ่าวเฒ่า
นะครับ
บ่
อันนี้เพิ่นไปได้มาแต่ไส
เพิ่นได้เลขมาจากหมอดู
หมอดู เป็นเลขหมอดูเด้อท่านผู้ชมเด้อ
หมอดูคนนี้
093
ค่ะ
แต่ว่าอาจจะไปตรงเลขดังของเพิ่นก็บ่เป็นหยังเนาะ มันอาจจะตรงกัน
แม่น
นะครับ พี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าให้มาก่อนเลยเด้ เขาเจ้าลงมาไอ้เลข 093 ก็ดังเด้ เขาเจ้าให้มา แต่ว่าอันนี้เพิ่นได้มาจากหมอดู
แม่นค่ะ
เขาเจ้างวดที่แล้วเขาเจ้าก็ได้ 503
93 นี่แหละ
เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับ แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ เขียนให้ด่วนๆ มาด่วนๆ เด้อพี่น้องเด้อ ปู่ธุดงค์ให้ยายน้อยนะครับ ปู่ที่เคย บอกปริศนานั่นแหละพี่น้องนะครับ เพิ่นบอกมา 430 30 ตัวเดียว เจ๊สวนยางนะครับ งวดที่แล้วเพิ่นถูก 503 แต่ว่าเพิ่นได้มาจากหมอดูเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เลขอาจจะไปตรงกับสำนักที่เพิ่นปล่อยมานะครับผม อาจจะไปตรงกันเนาะพี่น้องเนาะ 093 สองตัว 9060 นะครับ แต่ว่าเพิ่นว่าได้มาจากหมอดูนะพี่น้อง เมื่อคืนให้แม่หมูโทรหาเพิ่น เพิ่นว่ายังทันได้ได้ ฝนตก เอาแคปหน้าจอพี่น้อง ห้าโชคห้าหมานนะครับ ตัวเลขอาจจะตรงกันก็ได้เนาะครับท่านผู้ชม เอา นี่ครับ จากนครพนมก็ย้ำที่หลักเก้านะครับ 90 95 97 ตัวรองคือ 2 20 30 50 90 นี่ตรงกันนะครับ 30 ก็ตรงกัน อันนี้เลขปู่ให้เจ๊ โอ้ย ล่ม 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 พี่น้อง นี่ครับ แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อ 30 ก็ตรงกัน 95 ก็ตรงกันนะครับ แคปหน้าจอเอาท่านผู้ชม จากนครพนมย้ำมาหลักเก้านะครับ บ่าวเฒ่าลงให้คลิปเดียวพี่น้อง นี่ครับ รวมในคลิปนี้นะครับผม ยายน้อยโทรหาแล้ว กับเจ๊สวนยางนะครับ ห้างวดนี้ลองเบิ่งก่อนพี่น้องนะครับ ห้าเข้างวดหน้าก็จะได้โทรหาเพิ่นอีกนะครับผม เอาขอบคุณเจ๊ลอตเตอรี่
ค่ะ
ครับ จากนครพนมนะครับผม
เฮงๆ เลยค่ะ
ครับผม ค่ะ ช่วงบ่ายนะครับ ค่อยมาลุ้นด้วยกันนะเจ๊เนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณจากนครพนมนะครับ ที่สำคัญขอบคุณจากนครพนม
แม่น
ท่านผู้ชม เอา สวัสดีครับ